ฮอกวอตส์ได้รับการปฏิวัติครั้งใหญ่ เมื่อปลัดกระทรวงอาวุโส ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์โดโลเรส เจน อัมบริดจ์ก้าวเท้าเข้ามายังโรงเรียน ในฐานะเจ้าพนักงานสอบสวนใหญ่ประจำฮอกวอตส์และอาจารย์ใหญ่คนใหม่แทนที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์กฎระเบียบของฮอกวอตส์ก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวร้าย จะเรียกว่านี่คือยุคมืดของฮอกวอตส์เลยก็ว่าได้ คลิปนี้แอดและบ่นหนัง จะพาทุกคนไปพบกับ 11 กฤษฎีกาการศึกษายอดแย่ และเลวร้ายที่สุดของอัมบริดจ์แต่ก่อนที่จะไปดู อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของบ่นหนังนะครับ เฮอร์ไมโอนี่หายใจเข้าเสียงดังด้วยความตกใจ และวางหนังสือพิมพ์ราบลง เผยให้เห็นภาพถ่ายขนาดใหญ่ของโดโลเรส อัมบริดจ์ยิ้มกว้าง และกระพริบตาช้าๆให้พวกเขาจากใต้พาดหัวข่าวว่า กระทรวงตั้งใจปฏิรูปการศึกษา โดโลเรส อัมบริดจ์ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนใหญ่คนแรก ภาคีนกฟีนิกซ์ บทที่ 15 เจ้าพนักงานสอบสวนใหญ่ประจำฮอกวอตส์ ห้ามนักเรียนครอบครองปากกาขนนกตรวจตัวสะกด ปากกาขนนกวิเศษมีขายอยู่ที่ร้านเกมกลวิเศษวิสลีย์คุณสมบัติของมันมีมากมายอย่างเช่นสามารถเติมหมึกเองได้ และตรวจตัวสะกดได้ ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าขายดีอันดับต้นๆของฝาแฝด แน่นอนว่าสินค้าของร้านเกมกลวิเศษวิสลีย์เป็นของต้องห้ามในเวลานั้น ถึงขนาดที่ว่าอัมบริดจ์ต้องออกกฤษฎีกาการศึกษาฉบับใหม่ นักเรียนคนใดที่พบว่าครอบครองปากกาขนนกตรวจตัวสะกดเองได้ จะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรง นักเรียนฮอกวอตส์หลายคนเซ็งกับกฎนี้มากครับ ไม่ต่างอะไรกับนักเรียนมาเกิลที่ถูกห้ามไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลข ห้ามนักเรียนครอบครองขนมหวานที่ไม่ได้รับอนุญาต แม้แต่ขนมก็ไม่ให้กินเหรอเนี่ย ใช่แล้วครับ นี่คือกฤษฎีกาการศึกษาที่น่าตลกสิ้นดี นักเรียนคนใดที่พบว่าครอบครองขนมหวานจากผู้ผลิต และตัวแทนจำหน่ายที่ไม่ได้รับอนุญาตจะถูกไล่ออก ไม่ใช่แค่ทำโทษนะครับ แต่ถูกไล่ออกกันเลยทีเดียว เป็นกฎที่เหมือนตั้งขึ้นมาสนองอำนาจของตัวเอง เพียงเพราะว่าฉันทำได้ และเอาเข้าจริงก็ไม่มีผู้ผลิตหรือตัวแทนจำหน่ายเจ้าไหนเลยที่ได้รับอนุญาต ดังนั้นกฎนี้ก็เหมือนเป็นการบอกกับนักเรียนว่าห้ามซื้อขายขนมหวานในโรงเรียนนั่นเอง ห้ามซื้อขายสินค้าวิสลีย์ทุกชนิด เฟรดจอร์จเริ่มประดิษฐ์ของเล่นตลกของตัวเองในปี 1994 พวกเขาเริ่มทดลองสินค้ามากมายกับรุ่นน้องและเพื่อนนักเรียน จนมันกลายเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากมายในปี 1995 โดยเฉพาะกล่องขนมว่างเลี่ยงงาน ที่ข้างในเต็มไปด้วยขนมที่ทำให้ป่วยจนไม่ต้องไปเข้าเรียน แน่นอนว่าเจ๊อัมบริดจ์เธอก็รีบออกกฤษฎีกาการศึกษาฉบับที่ 30 ขึ้นมาทันที ห้ามซื้อขายสินค้าของวิสลีย์ทุกชนิด เป็นกฎที่เจาะจงอย่างจงใจไปเลยว่า ต้องเป็นสินค้าของฝาแฝดวิสลีย์เท่านั้นที่จะถูกแบน ไม่รู้ว่าเพราะนี่คือวิสลีย์ครอบครัวพันธมิตรหนึ่งเดียวของแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า เธอถึงจ้องจะเล่นงานแบบจองล้างจองผลาญขนาดนี้
That's likely.
ไม้กายสิทธิ์จะถูกยึดหากนักเรียนใช้เสกคาถาเพื่อความบันเทิง มาโรงเรียนก็ต้องตั้งใจเรียน แต่อัมบริดจ์ลืมไปหรือเปล่าว่านี่คือฮอกวอตส์หรือชื่อเต็มๆก็คือโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ถ้าไม่ให้ใช้ไม้กายสิทธิ์เสกคาถา แล้วจะเรียกว่าโรงเรียนพ่อมดได้ยังไง นี่คือกฤษฎีกาการศึกษาฉบับที่ 39 ระบุว่า ไม้กายสิทธิ์จะถูกยึดหากนักเรียนใช้มันเสกคาถาเพื่อความบันเทิง นอกจากนั้นกฤษฎีกาการศึกษาฉบับนี้ยังระบุเพิ่มเติมอีกด้วยว่า วัตถุเวทมนต์ที่นักเรียนครอบครองทั้งหมดจะถูกยึดโดยผู้พิพากษาชั้นสูง จนกว่าจะมีการสอบสวนและประกาศเพิ่มเติม แน่นอนว่าไม่เคยมีใครได้ของคืนเลยครับ
Wands away.
ห้ามนักเรียนชายหญิงอยู่ใกล้กันเกิน 8 นิ้ว ก่อนหน้านี้กระทรวงเวทมนต์พวกเขาได้ออกกฤษฎีกาการศึกษาฉบับหนึ่งขึ้นมา ห้ามนักเรียนชายหญิงอยู่ใกล้กันเกิน 6 นิ้ว แต่เมื่ออัมบริดจ์ถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพนักงานสอบสวนใหญ่ เธอคิดว่ากฤษฎีกาฉบับนี้ดูจะผ่อนปลนมากเกินไป เธอก็เลยออกกฤษฎีกาการศึกษาฉบับใหม่เป็นฉบับที่ 31 ขึ้นมา โดยระบุว่าห้ามนักเรียนชายหญิงอยู่ใกล้กันเกิน 8 นิ้ว ชัดเจนว่าเธอออกกฎนี้ขึ้นมา เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องที่ไม่สมควรขึ้นในโรงเรียนสำหรับนักเรียนฮอกวอตส์นี่ถือว่าเป็นกฎเต่าล้านปีล้าหลัง และไม่สมเหตุสมผลที่สุด คณะ สมาคม ทีม กลุ่ม และสโมสรต่างๆ ของนักเรียนทั้งหมด ให้ยกเลิกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หลังแฮร์รี่รวมกลุ่มเพื่อนๆ ทั้งจากบ้านกริฟฟินดอร์และต่างบ้าน ในนามการก่อกบฏต่อต้านอัมบริดจ์ที่ชื่อว่ากองทัพดัมเบิลดอร์แน่นอนว่าเรื่องนี้เล็ดลอดไปถึงหูของอัมบริดจ์จนเธอได้ประกาศออกกฎครั้งสำคัญ เป็นกฤษฎีกาการศึกษา ฉบับที่ 68 ระบุว่าคณะสมาคมทีมกลุ่มและสโมสรต่างๆ ของนักเรียนทั้งหมด ให้ยกเลิกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในกฎระบุว่ากลุ่มสมาคมในที่นี้ คือการพบปะกันเป็นประจำของนักเรียนตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ดังนั้นการจัดตั้งคณะหรือสมาคมใหม่ ต้องยื่นขออนุญาตจากเจ้าพนักงานสอบสวนใหญ่เท่านั้น ซึ่งในที่นี้ก็คืออัมบริดจ์นักเรียนคนใดที่พบว่าได้ก่อตั้งหรือเป็นสมาชิกสมาคมที่ไม่ได้รับอนุญาต และไม่ได้รับความเห็นชอบ จะต้องถูกไล่ออกจากโรงเรียน อยากได้คะแนนพิเศษก็แค่เข้าร่วมกลุ่มผู้สอบสวนใหญ่ นี่คือกฤษฎีกาการศึกษาฉบับที่ 98 หลังอัมบริดจ์ตรวจพบกิจกรรมต้องสงสัยมากมาย เธอก็ไม่รอช้าที่จะออกกฎฉบับใหม่ นั่นก็คือนักเรียนที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มผู้สอบสวนใหญ่ เพื่อรับคะแนนพิเศษ ขอให้มาลงชื่อที่ห้องทำงาน แน่นอนว่าเด็กบ้านสลิธีรินทั้งนั้นเลยครับ ที่มาลงชื่อเข้าร่วมกลุ่มผู้สอบสวนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเดรโกมาฟอย แครบ กอย แพนซี่พาร์กินสัน มิลลิเซนบราวสโตรด เกรแฮมมอนทัก แคสซิอุส แวริงตัน นักเรียนปี 6 คนหนึ่งจากบ้านสลิธีริน แล้วก็อาร์กัสฟิลช์หลังได้รับการแต่งตั้ง พวกเขาก็เริ่มปฏิบัติภารกิจตามสืบพฤติกรรมต้องสงสัย โดยเฉพาะกลุ่มใหญ่ที่ไม่น่าไว้ใจมากที่สุดอย่างกองทัพดัมเบิลดอร์เป็นกฤษฎีกาการศึกษาเด็กน้อยมากเลยครับ feel เหมือนให้หัวหน้าห้องจดรายชื่อคนคุยแล้วเอาไปบอกครู นักเรียนจะต้องยินยอมให้มีการตรวจสอบจดหมายนกฮูกเพื่อคัดกรองสินค้าต้องห้าม กฎบังคับนี้เกิดขึ้นภายใต้กฤษฎีกาการศึกษาฉบับที่ 47 นักเรียนทุกคนจะต้องยินยอมให้มีการตรวจสอบจดหมายนกฮูกทุกฉบับ เพื่อคัดกรองสินค้าต้องห้าม นั่นแปลว่าไปรษณีย์นกฮูกทุกชิ้น จะถูกแกะหรือค้นดูสิ่งของต้องห้าม อย่างเช่นสินค้าเกมกลวิเศษวิสลีย์นิตยสารเดอะควิบเบลอร์สินค้าจากร้านขายของตลกซองโก นอกจากนั้นจดหมายนกฮูกที่เข้าออกทุกฉบับจะถูกติดตามอย่างใกล้ชิด นี่มันคือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลชัดๆ เจ้าพนักงานสอบสวนใหญ่สามารถตรวจสอบเพื่อนอาจารย์คนอื่นๆได้ คอร์นีเลียส ฟัดอ้างว่ามาตรฐานของฮอกวอตส์ตกต่ำอย่างเห็นได้ชัด หลังจากแต่งตั้งให้อัมบริดจ์เป็นเจ้าพนักงานสอบสวนใหญ่ นอกจากที่เธอจะสามารถออกกฤษฎีกาการศึกษาบ้าบอตามอำเภอใจแล้ว คอร์นีเลียส ฟัดยังให้สัมภาษณ์กับ Daily Prophet อีกด้วยว่า นี่เป็นสิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้น ในแผนของกระทรวงที่จะจัดการกับสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานตกต่ำที่ฮอกวอตส์เจ้าพนักงานสอบสวนจะมีอำนาจตรวจสอบเพื่อนอาจารย์ด้วยกันได้ และทำให้แน่ใจว่าพวกเขาเหล่านั้นมีคุณสมบัติได้มาตรฐาน แน่นอนว่าเหยื่อรายแรกของอัมบริดจ์ก็คือซีบิล ทีรอนี
Something you'd like to say, dear?
Oh, there are several things I would like to say.
ห้ามวรรณกรรมและงานเขียนทุกประเภทที่แต่งโดยผู้ที่ไม่ใช่พ่อมดแม่มด และลูกผสมทุกสายพันธุ์ กฤษฎีกาการศึกษาสุดใจแคบ ที่พยายามจำกัดความคิดสร้างสรรค์และการเรียนรู้ การแบนหนังสือนี่ถือว่าน่ารังเกียจมากสุดๆ เพราะคุณลืมไปหรือเปล่าว่านี่คือโรงเรียน แต่เอาเข้าจริงอัมบริดจ์ไม่ได้แบนหนังสือเพราะเนื้อหาของมันจริงๆหรอกครับ เธอแค่แบนเพราะว่าเธอเป็นพวกเหยียดสุดๆต่างหาก หนังสือที่เขียนโดยมาเกิลเราที่เป็นมาเกิลรู้กันดีว่าโลกของเราเต็มไปด้วยงานเขียนน่าอัศจรรย์ และหนังสือที่เขียนโดยลูกผสม ก็ให้ข้อมูลเชิงลึก และความรู้มากมายในโลกของเวทมนต์เศร้าใจแทนนักเรียนฮอกวอตส์ที่ถูกจำกัดการเรียนรู้จากพวกใจแคบอย่างยายอัมบริดจ์ ก้าวขึ้นเป็นอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์แทนที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์หลังดัมเบิลดอร์หนีไป คอร์นีเลียส ฟัดก็ได้ประกาศกฤษฎีกาการศึกษาฉบับที่ 28 โดโลเรส เจน อัมบริดจ์ได้รับแต่งตั้งเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์แทนอัลบัส ดัมเบิลดอร์นี่คือกฤษฎีกาการศึกษาที่เหมือนเป็นฝันร้ายของนักเรียนฮอกวอตส์เพราะนับจากมันถูกประกาศใช้ อัมบริดจ์ก็ทำการออกคำสั่งสร้างกฎและลงโทษนักเรียนอย่างไม่หยุดหย่อน เธอใช้อำนาจที่เธอโหยหามาตลอดทั้งปี กับการบังคับขู่เข็น และปฏิบัติกับนักเรียนอย่างไม่เป็นธรรม นี่ถือว่าเป็นกฤษฎีกาการศึกษาฉบับที่ร้ายกาจที่สุด โชคดีที่อำนาจของอาจารย์ใหญ่อยู่ในมือเธอไม่นานนัก เพราะหลังจากที่เธอถูกกลุ่มเซนทอร์จับตัวไป เธอก็ถูกปลดออกจากทุกตำแหน่งในฮอกวอตส์ทันที หลังมีการไต่สวนครั้งใหญ่ และพบว่าโดโลเรส เจน อัมบริดจ์ได้ใช้อำนาจที่เธอมีเกินกว่าเหตุ และทั้งหมดนี้ก็คือ 11 กฤษฎีกาการศึกษาสุดร้ายกาจที่ถูกประกาศใช้โดย Dolores Umbridge 1 ปีเต็มที่นักเรียนฮอกวอตส์ต้องทนทุกข์ทรมานกับยัยคังคกปีศาจสีชมพู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะกด Super Thanks ให้แอดก็จะยินดีมากเลยครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย